สวัสดีค่ะ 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 น้องอยากถามน้องสวยไหมคะ
โอ้น้องสาวน้องสาวพี่ รักนวลสงวนที่ตาน้อง
ฮิตที่ล้วงฮิตก่อนตาฮิตก่อนนะสักฮิตก่อนฮิตฮิตที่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 
ยึดแต่น้องยึดอรอผู้ชายก็วังหลอตั้งเพ
ฮิตที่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 ให้ลองแลสักทีเลยล่ะ
เดี๋ยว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 
เพีย แม่บอ เมาอยู่ โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือน15,000จ้าแม่ โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล 1 2 3
หยุด
เด็กหญิงคนนั้นช่างง้อยเหงา ในมือของเขาดมทินเนอร์ เด็กชายคนนั้นช่างซึมเศร้า ทั้งเธอและเขาดมทินเนอร์ ฉันผ่านไปพบไปสบเจอ ได้ร้องบอกเธอ อันตราย
พี่เดินเข้ามาเมื่อกี้พี่เห็นหนูยิ้มแล้วก็จิ้มหนูเฉยรู้ตัวว่าหนูหน้าตาดีแต่ถ้าเจอไหมก็ไม่ได้นะเจ้าน้อยไม่นัวเจ้าน้อยไปนั่งเจ้าน้อยไปบ้างเข้าหน้าตาเกินไม่เอาแบงค์ยี่ไม่เอาแบงค์ห้าไม่เอาแบงค์ฟ้าเอาแบงค์พันมาเลย
ไอ้เทียน กูบอกไอ้รับบ้านมาบ้านเมียอยู่เทนี่นะ มึงนี่นะใส่สักที่เราต้นจุ่มโพนุ่มึงรดน้ำได้ไหมโลกมึงนูยาข้าวรองเป็นเตี้ยวอยู่นู่ใส่มึงไม่แลกไก่ชนมึงนู่มึงเอาเลยไม่นี่กุยจับต้มต้มค้ามเลยโด ไปไปไปมึงรับบ้านกูทุบตายกูว่าเบลอเบลอไป
ฉันคือเมียน้อยของเธอ ส่วนเขาคือตัวจริง ส่วนเราแค่ตัวปลอม สุดท้ายก็ต้องยอมจำนน
พี่เทียไหนพี่บอกพี่ไม่มีเมียไง แล้วนี่อะไรมาหลอกกันทำไมอ่ะ
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่
ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก อยากขอแค่ฉันได้ฮัก บ่แค่อยากข้างหน้า
High crowd BKK Yeah, what's the G? Sipping low key เทโซดามิกคนก็ดีกรีอ้าวเทเธอโชว์พี่ Dream Fantasy แดนอยู่กับที่แค่เอลเธอขยี้
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว ไม่มีใคร ว้าเหว่ เหงาและเดียวดาย อยากมีผัว อยากมีผัว
ครั้งอยู่ในมือไม่ใช่ซิกก็ธรรมดา กูเป็นแค่คนธรรมดา ตอนนี้กูมาเป็นสตาร์ กูเอาแค่กัญชา กูไม่ได้ติดยา แต่เพื่อนกูมีใบ มอเตอร์ไซค์ก็บิดมา ตอนคืนไม่นอน พวกกูนั่งกันยันเช้า กูอยู่ประเทศไทย แต่แฟชั่นอากาศหนาว ตอนนี้ฟิลกำลังดี ไม่ค่อยมีเรื่องให้ปวดร้าว ตอนนี้ตัวมันยังไม่พัง มันยังใช้ได้อีกยาว